ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องทุกทุกคน คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันที่หลักสิบ นะหลักสิบบนนะครับว่ามันจะเด่นตัวไหน อันนี้เป็นของเก่า อันนี้เป็นของงวดที่แล้วเด้อ แต่ว่า นะผม ไปเลือกเอาตัวชนนะครับชนมันชนที่เลขห้าแต่มันไม่มาเนาะ แต่ไอ้เลขเก้า เพราะฉะนั้นนะครับ งวดนี้นะขอใช้ไอ้ สูตรนี้นะห้าหกเจ็ดแปดเก้าเป็นเป็นห้าตัวเด้อหลักสิบนะครับหลักสิบ แล้วก็หลักสิบที่ได้สี่กับเก้าผมเลือกเอาสี่ผมไม่ได้เลือกเอาเก้าถ้าผมเลือกเอาเก้าก็ พี่น้องก็น่าจะได้อยู่นะ แต่เป็นความคิดส่วนตัวเท่านั้นเองนะครับผมเลือกเอาสี่ ไม่ได้เลือกเอาเก้าแล้วก็หลักสิบที่ว่าเป็นแบบห้าตัวนี่มันก็มีเลขเก้าอันนี้เป็นหลักสิบบนสูตรเก่า มันหลุดมานะผมคิดว่ามันจะเข้าต่อแต่มันไม่เข้านะครับ มา เรามาดูกัน ตัวนี้นะครับ มันก็ ไม่ถือว่า เป็นหลักสิบเลยเสียทีเดียวนะแต่ว่า มันก็ ส่วนใหญ่มันจะเดินอยู่หลักสิบนะครับส่วนใหญ่นะมันจะเดินอยู่หลักสิบนะครับ อย่างงวด แรกนะครับอ่ะอย่างงวดแรกได้หนึ่งกับหก หลักสิบ ได้สองกับเจ็ดไปหลักร้อย ได้เก้ากับสี่ มาหลักหน่วย ห้ากับศูนย์ มันก็เดินที่สิบหน่วยเนาะแล้วก็แปดสามสามไปหลักร้อย ได้เก้ากับสี่เข้าสิบหน่วย ได้เก้ากับสี่มาสิบหน่วยได้หกกับหนึ่งหกหลักสิบ หนึ่งกับหกหกไปหลักร้อย ทีนี้หลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้น สองหลักสิบ แปดหลักสิบ ศูนย์หลักสิบ ห้า หลักสิบ ซึ่งงวดที่ผ่านมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเดี๋ยวเด้อ โอเค งวดที่ผ่านมานะครับ ตัวเลขที่ออก เอาตัวสีดำก็ได้ไม่เป็นไรช่างมัน ตัวเลขที่ออกก็คือนะครับ ห้าศูนย์เจ็ด สามเก้าสอง ล่างออกศูนย์หก นะแล้วก็สองสี่สาม ศูนย์หนึ่งเจ็ด มันจะออกประมาณนี้ ซึ่งหลักสิบนะงวดที่แล้ว ผมเลือกเอาสี่กับห้าแต่เขามาที่ที่เลขเก้า นะครับมาที่เลขเก้ามันก็ออกสามเก้าสอง งั้นงวดนี้นะจะเอาตัวนี้แหละมามาอ่า เป็นหลักสิบนะครับมาเป็นหลักสิบ นี่ ห้าห้า เจ็ดใช่ไหม เหมือนกันทุกงวดนะ แสนบวกกันสองครั้งนะครับไปบวกหลักหน่วยครั้งที่สอง อ่ะห้า แสนบวกกันสองครั้งไปบวก หลักหน่วยครั้งที่สอง ห้าบวกห้าเป็นสิบได้ศูนย์ศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกห้าเป็นเก้าของงวดที่แล้วนะครับมันออกเก้าสองงวดนี้นะครับห้าบวกห้าเป็นสิบได้เลขศูนย์เหมือนเดิม ห้าบวกห้าเป็นสิบ เลขศูนย์ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด เจ็ดบวกห้าเท่ากับสิบสอง นะครับหลักสิบงวดนี้ เจ็ดกับสอง เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เปลี่ยนตรงนี้ก่อน เอาแบบ บางท่านก็บอกว่าอุ้ยขนาดให้เยอะขนาดนั้นยังไม่เข้าเลย เราจะมาเอาแบบน้อยตัวนี่มันจะเข้าเหรอ นะครับก็ไม่เป็นไรนะ ก็ตามที่เห็นงวดที่แล้วมันก็มีอยู่นะที่ว่า ผมให้สี่กับเก้านะนะ มันมันมีสี่กับเก้าที่ผมเลือกเอาสี่ไง มันก็เลยหลุดนี่นี่นี่ที่ได้สี่กับเก้าก็คือสูตรนี้ นะครับได้สี่กับเก้าก็คือสูตรนี้นะ สี่เก้าก็คือสูตรนี้ วันนี้มันเป็นเลขเจ็ดกับเลขสอง เจ็ด สอง อันนี้เป็นสิบบนนะมัน ถ้าจะวัดเอาสองตัวก็เป็นเจ็ดกับสอง นะ ทีนี้เราจะมาดูหลักสิบ อ่า สิบบนโดยตรงของมันอีกทีนึงนะ นี่ ตัวนี้ อันนี้เป็นสิบบนโดยตรงของมันนะครับ งวดที่แล้วนี่มันเป็นอ่า เก้าศูนย์หนึ่งสองสาม โอ้ไม่ใช่งวดที่แล้วเป็นห้าหกเจ็ดแปดเก้าเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวงวดที่แล้วคือห้าหกเจ็ดแปดเก้า ก็คือ สูตรนี้แหละ สูตรนี้สูตรนี้ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า นะครับ พอดีว่าผมคิดว่าไอ้สูตรตัวเนี้ยมันหลุดไปแล้วมันไม่น่าหลุดซ้ำผมก็เลยเอาตัวชนนะครับ แต่ว่า ถ้าจะเอาสูตรนี้ก็คือห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ่ะมาดูกันวันนี้ว่ามันจะเป็นเลขอะไรนะครับ วันนี้ เห็นไหมงวดก่อนมันเป็นห้าหกเจ็ดแปดเก้าแล้วผมเอาตัวชนก็คือเลขห้าตัวนี้ กับ ตัวนี้ แต่งวดนี้จะใช้แค่สูตรนี้นะครับ งวดนี้ได้ เก้า ศูนย์หนึ่งสองสาม ถ้าเก้าศูนย์หนึ่งสองสามมันก็มาตรงกับ หลักสิบบนก็คือเจ็ดกับสอง นะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะ มันเป็นตัวไหนนะ เก้าศูนย์หนึ่งสองสาม โอเค อันนี้หลักสิบโดยเฉพาะเลย นะครับ ถ้าจะเอาชนก็คือเลขสอง แต่บางทีอาจจะไม่เอาชนนะ บางทีอาจจะไม่เอาชน เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ซึ่งนะครับ สูตรบางท่านก็อาจจะเห็นบางท่านก็อาจจะไม่เห็นเนาะ ก็คือตัวนี้ นะครับ เราจะใช้ แสนสามครั้ง พันสามครั้งแล้วก็หลักร้อยหนึ่งครั้งนะครับก็คือ เนี่ยเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดได้เลขหนึ่งเห็นไหมเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดก็ได้เลขหนึ่งแล้วก็ไปบวกห้าก็เท่ากับเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง นะครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งมันออกเลขแปดแล้วก็งวดต่อมาก็ หก สามครั้งนะครับหกสามสิบแปดได้เลขแปด เก้าสามยี่สิบเจ็ดได้เลขเจ็ด แล้วก็ไปบวกหลักร้อยหนึ่งครั้งก็คือ หกสามสิบแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ดบวกหลักร้อยก็คือแปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเขาก็มาที่เลขสองนะครับ แล้วก็งวดต่อไปมันก็ เนี่ยอย่างเงี้ยสอง สองคูณสามเท่ากับหกได้เลขหก หก สามสิบแปดได้เลขแปดนะครับ แล้วก็ไปบวกหลักร้อยหนึ่งครั้งก็หกบวกแปดเป็นสิบสี่ สี่ไปบวกสองเป็นหกได้เลขหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์มันออก แปด แปดนะครับเลขแปดก็มาหลักสิบก็อยู่ประมาณนี้ซึ่งบวกแล้วนะครับ งวดนี้มันก็ น่าจะเป็นห้าสามสิบห้าได้เลขห้าไหนเดี๋ยวผมผมขอดูตัวที่มันออกก่อน ไม่เป็นไรแต่ที่แน่ๆก็คือเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับ เอามาลงให้แล้วนะ เก้าศูนย์หนึ่งสองสาม ทำไปทำมาใบที่ผมทำไว้มันหายไปเลย บางท่านเข้ามาก็อาจจะงงๆหน่อยนะมัน ยังไงล่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึง พอดี เปิดพัดลม โอเคเดี๋ยวไม่เป็นไร อ่าพี่น้องดูตัวนี้ไว้ก่อนดูอ่า ตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ อ่า ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับ ผมอยากให้พี่น้องเนี่ยนะช่วยกันตัดชุดนี้นะครับชุดนี้เนี่ย บอกตรงๆเลยว่า อ่าสองปีนะครับปีนี้เข้าปีที่สามแล้ว ปีหกหกหลุดสองครั้ง ปีหกเจ็ดหลุดหนึ่งครั้งแล้วปีนี้ยังไม่หลุดนะครับสูตรสูตรตัวนี้ ซื้อยังไงก็ได้นะครับให้อยู่บนล่าง นะเรื่องของเรื่องก็คือผมอยากหาช่วย คนช่วยตัดช่วยคัดให้ผมมาอีกทีหนึ่ง นะครับ แต่ตัดคัดแล้วนะสำหรับส่วนตัวผมนะมันเด่นศูนย์ หนึ่ง สอง ก็คือ นะ มาแน่ๆแหละไม่บนก็ล่างไอ้ศูนย์ หนึ่ง สองนี่ นะครับมาแน่ๆแหละแต่ไอ้พวกนี้ก็อย่าทิ้ง คือตัวเนี้ย มามาแบบชัวร์ๆเลย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะ นะครับ แล้วไอ้พวกเนี้ย ก็มาเหมือนกันเพราะว่าเป็น โครงสร้างสองตัวบนล่างนะครับ ฟังสถิติให้ดีๆก็คือ ปีหกหกหลุดหนึ่งครั้งปีหกเจ็ดหลุดหนึ่งครั้งปีนี้ยังไม่หลุดนะครับ ออกแน่ๆในนี้ซื้อยังไงก็ได้ให้อยู่มันมีตัวเลขพวกนี้จะตรงจะกลับอะไรก็ไม่รู้นะ แล้วทีนี้หลักสิบที่คัดมาให้ก็คือ จะอยู่ประมาณนี้นะ เราจะมา ช่วยกันผมบอกตรงๆว่าผมหาผู้ช่วยนะครับหาผู้ช่วย ถ้ามีสูตรมีอะไรอยากจะแชร์หรือว่าจะ ไม่อยากแชร์ออก ในคอมเมนต์ก็มาแชร์ ในไลน์นะครับในไลน์ ซึ่งไลน์ผมก็ ได้วางไว้ให้อยู่นะครับ เดี๋ยวนะแป๊บนึง นี่แหละมันไม่พร้อมเท่าไหร่ โอเคมาไม่เป็นไรเดี๋ยวเขียนเอาใหม่ อันนี้เป็นไลน์นะครับเป็น ไอ ดี ไลน์นะ เป็น ไอ ดี ไอ ดี ไลน์นะครับ ก็คือ หนึ่งสองสาม เดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งสองสาม ห้าห้า P S O N G นะครับ อันนี้เป็น ไอ ดี ไลน์นะ สำหรับท่านที่ คิดว่ามีสูตรนะครับจะมาช่วยกัน จะให้ให้ออกชื่อไหมหรือว่ายังไงก็แล้วแต่หรือว่าเราจะแอดกันส่วนตัวนะครับหนึ่งสองสามห้าห้าพงนะครับ P H O N G เนาะเป็น ไอ ดี ไลน์นะครับ แล้วก็บางท่านบอกว่าจะเข้ากลุ่มทำไมผมให้เข้าฟรีเด้อเข้าฟรีครับไม่เป็นไรเพราะว่าอันนั้นผมเปิดกลุ่มไลน์ไว้แล้วก็ไปจะไป เกี่ยวกับพวกเลขหุ้นเลขอะไรหลายๆอย่างนะครับ นี่ถ้ามันมาแล้วก็ มั่วเลยมุนอุยปุ้ย มุนมุนปันห้ามมุนอุยปุ้ย นะพอลองดูนะครับก็โอเคนะสำหรับ คลิปนี้แต่สองตัวยังไม่ได้จับนะครับยังไม่ได้จับ อันนี้ นะครับก็เอาตามนี้แหละครั้งอ่าละ รางวัลที่หนึ่ง แล้วก็ สองตัวล่างแล้วก็ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองก็ลองพี่น้องก็ลองทำดูนะครับ หกหก แสนบวกกันสองครั้งแล้วก็ไปบวกหลักหน่วย ครั้งที่สองนะหกบวกหกเป็นสิบสอง สองบวกเก้าเป็นเท่ากับสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งก็ไปบวกห้าของที่มันจะเป็นหนึ่งกับหก สองกับเจ็ด เก้ากับสี่ ห้ากับศูนย์อะไรพวกนี้ ซึ่งนะครับเขายังไม่หลุดนะเขายังไม่หลุด งวดนี้มันเป็นเจ็ดกับสอง แล้วนะครับ ผม คิดว่าผมจะทำแบบเดิม ทำแบบเดิมก็หมายคือ หมายความว่า บนสองตัวมาตัวเนี่ย เอาสัก สามสูตรนะครับแต่ที่นี่เรามีแล้วสูตรหนึ่ง นะมีแล้วสูตรหนึ่งแต่ไออีกสองสูตรเนี่ย มันผมก็คำนวณแล้วล่ะแต่มันยังเดินไม่ยาวนะผมก็เลยไม่กล้าลงให้นะครับ เอาเอาแบบ <coughs> สองตัวมาตัวสามสูตรเหมือนเหมือนที่ ผมเคยทำให้เหมือนแต่ก่อน นะครับเดี๋ยวผมจะทำตัวนั้นดีกว่า เผื่อบางบางท่านมีดวงก็คือผมจะทำแบบนี้ไง แล้วก็ตีช่อง มันจะเป็นเลขหกตัวไงครับมันจะเป็นเลขหกตัวมันจะก่อน อ่าอย่างวันนี้มันจะเป็นเจ็ดกับสองละตัวหนึ่ง สองกับเจ็ดอ่ะ แล้วอีกช่องหนึ่งมันจะเป็นเลขอะไรแล้วก็อีกช่องหนึ่งจะเป็นเลขอะไร อันนั้นโอกาสถูกสามตัวมีสูงมากเดี๋ยวผมผมจะพยายามนะครับพยายามคิดแบบ ทำทำเอาสูตรแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าการจับบางทีผมตัดเองแล้วมันผิดนะมันผิดผมอยากให้พี่น้องไปจับเอง นะแต่ตัวเลขนะมันมันเข้ามันเข้าอยู่แล้วล่ะนะ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้ารอนะครับผมจะพยายามคิด ขึ้นมาอีกนะครับแบบสองตัวมาตัวอย่างเงี้ยอย่างน้อยๆนะถ้าไม่ถูกสามตัวพี่น้องก็ถูกสองตัวแน่ๆแหละ นะครับ นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับ พี่น้องมีความคิดเห็นเป็นยังไงนะครับหรือได้เลขวิ่งตัวไหนมีสูตรแบบไหน จะไม่ไม่คอมเมนต์ใน ในความคิดเห็นอะไรนั่นนะไอ ตรงที่อยู่ใน YouTube ก็ทักแชทกันมานะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับผม ยินดีนะครับ รับ ฟังทุกความคิดเห็นแต่ไลน์นะบางครั้งผมก็ไม่มีเวลาไปอ่านผมขอโทษจริงๆนะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ